แต่ถามว่าเจ็บไหมก็ไม่เจ็บถูกต้องไหมฮะและตอนที่เราจิ้มยาชาเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเจ็บบ้างไหมเอา
ไม่ค่ะ กดสิวเจ็บกว่า
กดสิวเจ็บกว่าอีกใช่ไหมฮะแล้วเป็นไงครับทรงที่ได้อะชอบไหมฮะ
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมครับนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้นะคุณหมูนะฮะเดี๋ยวจะได้เป็นนางแบบด้วยนะฮะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตคุณหมูนะครับน้องหมูตอนนะชื่อน่ารักมากเลยนะฮะปกติคือแบบส่วนใหญ่ก็จะชื่อซ้ำๆกันเนาะชื่อกิฟบ้างชื่อโบบ้างสมัยรุ่นพี่หมอนะฮะแต่ว่าชื่อของน้องหมูตอนเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับด้านไหนคะ
เป็นช่างภาพค่ะเป็นช่างภาพแล้วก็มีตัดต่อบ้างแล้ว ถ่ายรูปเล่นๆกับเพื่อนๆบ้างค่ะ
แต่ว่าวันนี้พี่หมอบอกได้เลยนะฮะจากช่างภาพเนี่ยบางทีอาจจะได้เป็นนางแบบแทนนะนึกออกไหมฮะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะครับก่อนผ่าตัดวันนี้เป็นไงครับกังวลไหมวันนี้ คือต้องบอกนิดนึงนะตอนนี้เรายังไม่ได้ผ่าตัดเนาะแต่ว่าเป็นการ
ใช่
consult ก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังทำทันทีเนี่ยเดี๋ยวจะสัมภาษณ์อีกทีนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะขอสัมภาษณ์สักนิดนึงครับว่าติดตามคลินิกเรามานานไหมครับน้องมูลตอนครับ
ติดตามคลินิกมาประมาณ6 เดือนแล้วค่ะ
6 เดือนใช่ไหมฮะ
6 เดือนก็ดูเรื่อย
ไม่ คือมีเพื่อนแนะนำหรือว่าเราศึกษาเอง
ๆหาเอง ศึกษาเอง
แสดงว่าน้องหมูตอนเนี่ยชอบทรงจมูกที่มันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบเขาเรียกว่าสวยดูแพงแล้วกันแล้วก็ให้โหง่วเฮ้งดีถูกต้องไหมคะนะฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพอศึกษามาถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยกลัวมากไหมครับกับการทำศัลยกรรมผ่าตัด
ใช่ ใช่ กลัวนิดหน่อยค่ะกลัวนิดหน่อยกลัวเจ็บนิดนึง
อ่ะวันนี้กลัวอะไรที่สุด
วันนี้กลัว กลัวตอนใส่ที่สุดเพราะว่าเห็นเพื่อนๆที่มาทำเขาบอกว่าตอนฉีดยาชาไม่ได้เจ็บมากแต่อาจจะเสียวๆตอนที่ใส่ซิลิโคนเข้าไป
แล้วเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวหลังผ่าตัดเดี๋ยวน้องหมูตอนมาสัมภาษณ์อีกทีนึงนะว่า มันเจ็บจริงหรือเปล่านะครับนอกจากกังวลเรื่องนี้แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่กังวลอะไรเลยเนาะกังวลเรื่องทรงจมูกไหมครับว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่ะเพราะว่าทาง คลินิกทำได้ดีอยู่แล้วเพราะว่าก็ศึกษามานานมากๆเลยเช็คทรงจากแต่ละที่แต่ละทางคลินิกอะค่ะแต่ว่าชอบที่นี่ที่สุดเพราะว่าหนึ่งเลยคือปรับเปลี่ยนโหงวเฮ้งให้มันดีขึ้นเวลาเสริมจมูกเนี่ยก็คือไม่เห็นรูจมูกตอนนี้สำคัญเลยเพราะว่าบางคนทำจมูกมาแล้วเห็นรูชัดเจนเลยตรงนี้ก็ไม่ค่อยโอเค
ไม่โอเคเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูทรงที่อยากได้หน่อยครับมีทรงไหมฮะได้ครับได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเพราะอันนี้คือยังไม่ทำนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่า
ใช่
before นะครับประมาณนี้ความรู้สึกของคุณหมูตอนกัญญารัตน์เนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะกลัวๆนิดหน่อยแต่ว่าหลังทำจะประมาณไหนนะฮะอยากได้ทรงประมาณนี้นะครับจะสังเกตว่าทรงจมูกที่คุณกัญญารัตน์ให้พี่หมอดูเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าบริเวณตรงโคนจมูกเนี่ยไม่ต้องเน้นสูงมากแต่ออกแนวแบบสายฝอนิดนึงเนาะเน้นปลายจมูกให้มันดูมีความพุ่งนะครับแล้วก็มี projection ที่ดีแต่ว่าไม่ฝืนเนื้อแล้วก็ให้ปลอดภัยด้วยเนาะอ่ะตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณหมูกัญญารัตน์เนี่ยจะเหมือนทรงนี้หรือเปล่านะครับเนาะอ่ะมีอะไรถามพี่หมอเพิ่มเติมไหมฮะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนาะถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณหมูหลังทำทันทีเนี่ยเป็นยังไงได้ทรงกับที่คุณหมูต้องการหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับขอบคุณนะครับคุณหมูครับ โอเคครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะหลังผ่าตัดว่าเป็นยังไงบ้างเนาะกับเคสนี้นะฮะเพราะเคสนี้คืออยากให้เพื่อนๆดูจริงๆนะครับว่าก่อนทำและหลังทำเนี่ยนะฮะมีอาการบวมยังไงบ้างแล้วก็ได้ทรงจมูกที่คนไข้ต้องการหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องลูกฟุกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องลูกฟุกจะพาทุกคนนะคะ มาชมเคสหลังทำเสร็จทันทีนะคะ เคสนี้เป็นเคสของคุณหมอดีนะคะ ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่า ตอนนี้พี่หมูเขาก็เข้าไป 40 นาทีแล้วเนาะก็พอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าคุณหมอทำถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต อ๋อพี่หมูบอกว่าทำเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตพาทุกคนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ โอเค
อ้าวสวัสดีครับ
นี่เลยนะคะ อันนี้อยู่กับพี่หมูนะคะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วสวยมากเลยเนาะพี่โม
เจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหมฮะตรงนี้ปวดไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
ไม่ปวดเนาะโอเคครับ นะครับเดี๋ยวพี่หมอขออนุญาตไลฟ์เองแล้วกันนะฮะ ปรับเตียงหน่อยครับปรับเตียงหน่อยครับสาวๆสวัสดีครับนะฮะจริงๆแล้วต้องไลฟ์เองนะฮะแต่ว่าคนข้างนอกน่าจะทนไม่ไหวนะครับว่าแบบคุณหมอไปนานจังเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะกับเคสคุณหมูเนาะโอ้โห นะฮะ ขอกระจกนะครับคือต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเมื่อกี้พี่หมอบอกว่าให้เห็นทรงนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบชัดๆตอนนี้เลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหันซ้ายหันขวาครับ โอเคไหมโอเคไหมฮะยังมีอาการบวมนิดหน่อยถูกต้องไหมครับเนาะฮะชอบไหมฮะ ชอบเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับนะฮะ นี่ครับขออนุญาตครับ นี่ฮะ นี่ครับอันนี้คือทรงจมูกเดิมเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะไปดูทีละจุดนะครับว่าเราจัดการตรงจุดไหนไปบ้างนะครับขออนุญาต close up ไปที่ภาพก่อนผ่าตัดสักนิดนึงนะครับ อันนี้ครับอันนี้คือก่อนผ่าตัดนะฮะของคุณหมูนะฮะเพื่อนๆครับบริเวณตรงสันจมูกนะครับแล้วก็โคนจมูกเนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้นะโคนจมูกเนี่ยของคุณหมูเนี่ยจะค่อนข้างต่ำมากเนื้อค่อนข้างน้อยเพราะว่าเวลาเราหยิบขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างจะล้างตาก็เป็นสิ่งที่กลัวเหมือนกันใช่ไหมฮะว่าจะล้างหรือเปล่าเนาะแต่เมื่อกี้ไม่ล้างนะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ฐานจมูกเนี่ยที่มีกระดูกลักษณะนูนๆนะครับเราเรียกว่ากระดูกฮัมนะครับตรงนี้เราจะทำการปรับนะฮะให้มันมีความละมุนเรียบเนียนมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าตรงเนี้ยมันเรียบเนียนแล้วนอกจากจะได้ความสวยงามแล้วนะครับโหง่วเฮ้งก็จะดีทำอะไรก็จะไม่สะดุดนะฮะเพราะว่าถ้ามันมีอยู่มันจะรู้สึกแบบอุ้ย มันจะมีอะไรมาขัดขวางเราตลอดเวลานะฮะถึงเราสำเร็จเนี่ยมันก็จะแบบรู้สึกแบบมันจะยากลำบากนะฮะวันนี้บอกได้เลยว่าโหง่วเฮ้งเนี่ยจะ perfect สมบูรณ์แบบนะฮะทำอะไรก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะฮะส่วนปลายจมูกเนี่ยนะครับพี่หมอจะทำการตกแต่งปลายจมูกนะฮะให้มันมี volume ที่ดูสวยงามมากขึ้นแล้วมี projection ที่ดีขึ้นตามแบบทรงที่คุณหมูเนี่ยให้พี่หมอได้ดูเนาะก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตเพิ่มไฟนิดนึงครับ นี่ฮะ นี่คือด้านข้างนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับกับทรงจมูกที่ก่อนผ่าตัดนะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะก็คือว่าความยาวจมูกเนี่ยที่มีความยาวมากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่งุ้มนะฮะเพราะว่าปลายจมูกบางคนน่ะเข้าใจว่าเสริมจมูกให้ยาวอ่ะก็คือให้มันเน้นงุ้มอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับคือตรงนี้เห็นไหมฮะตรงจุดนี้นะพี่หมอขอไปดูใกล้ๆเห็นไหมครับนี่ฮะจุดนี้นะครับนี่จุดนี้นะเห็นไหมครับว่าจะมี projection ที่ดูสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้องศาที่ดูสวยงามละมุนรับกับใบหน้าเขานะครับองศาระหว่างปลายจมูกจุดนี้นะครับ กับบริเวณริมฝีปากเห็นไหมฮะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าทำมุมเป็นมุม 90 องศานั่นเองนะครับบริเวณตรงโคนจมูกนะครับทำมุมกับบริเวณหน้าผากนะครับตรงนี้นะเป็นมุม 120 องศาอ่ะคุณหมูครับลองลูบนิดนึงครับลองลูบตรงนี้นิดนึง ลูบขึ้นลูบขึ้นลูบลงได้ฮะ ลูบขึ้นนะฮะลูบขึ้น smooth ไหม smooth ไหมฮะซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่คุณหมูก็กังวลเหมือนกันว่าคุณหมอคะขอให้แบบว่าไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำไปนะคะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนไม่ทำเลยอะไรอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าแบบทรงที่คุณหมูให้ดูเนี่ยก็จะออกแนวแบบสายฝอนิดนึงเนาะถูกต้องไหมคะนะครับเนาะอ่ะองศาตรงจุดนี้นะครับเป็นมุม 120 องศานะครับเป็นมุม slope SL นั่นเองนะครับทรงจมูกนี้คือทรง slope SL นะฮะ120 องศาเห็นไหมครับอันนี้คือหัวตัว S นะครับ แล้วก็ลงมาเป็นตัว L นะฮะเห็นไหมครับตรงนี้เป็นมุม 90 ตรงนี้เป็นมุม 120 นะครับมุม 120 นะครับเป็นมุมระหว่างหน้าผากแล้วก็โคนจมูกนะครับเราเรียกว่ามุม frontonasal angle นะครับจะสังเกตว่าการเพิ่ม volume ที่จมูกนิดหน่อยเนี่ยก็ทำให้จมูกของเขาเนี่ยนะครับดูสวยขึ้นแล้วก็ใบหน้าเนี่ยดูมีมิติมีออร่ามากขึ้นนั่นเองคือต้องบอกว่าคุณหมูเนี่ยเป็นช่างภาพอิสระใช่ไหมฮะนะครับแต่หมอวันนี้หมอแซวคุณหมูว่าต่อไปคุณหมูเนี่ยไม่ต้องจับกล้องแล้วนะฮะต่อไปเป็นนางแบบแทนละกันเนาะโอเคนะครับนะฮะอ่ะดูตรงนี้ต่อนะครับ ฐานจมูกนะครับที่พี่หมอทำการปรับฐานเห็นไหมฮะ อันเดิมเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวกัญญาครับขอดูอันเดิมนิดนึงฮะ ซูมตรงบริเวณหลังเต่านิดนึงฮะ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้นะขอด้านข้างครับขอด้านข้าง90 องศาเลยก็ได้ครับจะได้เห็นชัดๆว่า บริเวณกระดูก hump เนี่ยนะครับมันดีขึ้นยังไงบ้างนี่ครับ เห็นไหมฮะอันก่อนเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีหลังเต่าตรงนี้ครับตรงนี้นะเห็นไหมฮะมันจะนูนๆขึ้นมานะครับเราทำการแก้ไขนะฮะด้วยการปรับฐานนะครับให้บริเวณตรงสันจมูกเนี่ยมันมีความ smooth มากขึ้นเห็นไหมฮะตรงนี้จะสังเกตว่ามันมีความเรียบเนียนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับจริงๆไม่ใช่เยอะเลยนะฮะคือมันไม่มีเลยอะนึกออกไหมฮะคือมันเรียบมากนะครับส่วนองศาเห็นไหมครับดูด้านข้างเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าตรงปลายจมูกเนี่ยนะครับไม่ได้พุ่งแหลมนะครับถ้าเพื่อนๆยังเข้าใจว่าปลายจมูกที่สวยเนี่ยนะครับปลายจมูกที่เป็นแบบพุ่งๆแหลมๆอ่ะไม่ใช่นะฮะปลายจมูกที่ดีคือมีองศาที่ดูละมุนรับกับใบหน้าแล้วก็มีความพุ่งมนนะครับเห็นไหมครับเห็นชัดๆเลยคือ90องศานะแล้วก็โคนจมูกเห็นไหมฮะ120นะครับมองด้านข้าง S L ชัวร์เลยนะครับเนาะอ่ะขอดูหน้าตรงนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพี่หมอจะซูมหน้าตรงนะครับนิดนึงนะนี่ครับอันนี้คือหน้าตรงก่อนผ่าตัดของคุณหมูนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าฐานจมูกเนี่ยก็ดูแคบเล็กนะครับแล้วก็มีแกนที่ดูเอียงนิดหน่อยนะครับการปรับฐานจะทำให้ฐานจมูกทั้งสองข้างเนี่ยมีความ balance กันมากขึ้นนะครับแล้วก็เราจะทำการตกแต่งปลายจมูกด้วยนะครับให้มันมีหยดน้ำแล้วก็มี projection ที่ดีขึ้นปีกจมูกก็จะได้รับการเก็บแก้ไขนะครับให้เล็กลงด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าหน้าตรงเนี่ยตาจิกหรือเปล่านะครับแล้วก็จมูกเนี่ยดูยาวมีมิติขึ้นไหมนะครับไปชมกันนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับคืออาการบวมที่เกิดขึ้นนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตอย่างนี้ครับก่อนผ่าตัดเห็นไหมครับแกนจมูกจะดูเอียงนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็จะดูคดด้วยเนาะน้องกัญญาแต่หลังทำทันทีครับเห็นไหมฮะพอแสงไฟตกกระทบนะฮะไปที่ใบหน้าของคุณหมูเนี่ยฮะจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเส้นสีขาวเส้นหนึ่งนะครับค่อยๆไล่จากจุดนะครับบริเวณหว่างตาเนี่ยลงมาถึงปลายจมูกเป็นเส้นตรงเลยครับเห็นไหมฮะถ้าเทียบให้ชัดๆนะครับน้องกัญญาลองซูมนิดนึงฮะซูมให้เป็นสเกลเดียวกันนี่ฮะเห็นไหมครับ before เนี่ยแกนจมูกจะดูเฉียงมาทางฝั่งขวานะฮะแต่ปัจจุบันนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวคุณหมูมองมาหาพี่หมอนะครับกลัวสลับกันมากเลยนะฮะโอเคครับเห็นไหมฮะแสงไฟตกกระทบแกนจมูกอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับกระดูก hump ที่ดูกว้างๆได้รับการแก้ไขนะครับให้มีขนาดที่ดูเล็กลงแล้วก็ดูละมุนรับกับใบหน้าส่วนปลายจมูกก็ดูสวยขึ้นนะครับมีความยาวที่ดูดีขึ้นปีกจมูกก็ดูเล็กลงอย่างชัดเจนด้วยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวขอดูรูจมูกนิดนึงครับต้องดูทุกจุดฮะ เงยหน้าขึ้นนิดนึงครับนี่ฮะสวยมากอ่ะ นี่ครับเราจะเปิดแผลด้านเดียวนะแต่พอทุกอย่างเข้าที่แล้วเนี่ยไหมมันจะเข้าไปข้างในหมดเลยไม่เห็นแผลนะครับ นี่คือก่อนผ่าตัดเห็นไหมครับจะสังเกตว่ารูจมูกเนี่ยนะครับจะค่อนข้างเขาเรียกว่ามันจะดูแบะออกจากกันนะครับแล้วก็มีความแตกต่างของรูจมูกอย่างชัดเจนแต่การตกแต่งปลายจมูกวันนี้นะครับทำให้รูจมูกเนี่ยดูสวยขึ้นเห็นไหมครับมี projection ที่ดีขึ้นเห็นไหมฮะสวยละมุนมากขึ้นตั้งสวยเลยอะจากอันเดิมอะที่มันจะดูแบนเป็นแนวราบนะครับตอนนี้ก็ได้ projection ที่ดูสวยงามมากขึ้นนะครับเนาะ เดี๋ยวขอดูฝั่งซ้ายนิดนึงครับนะฮะ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับอันนี้คือด้านนี้นะด้านซ้ายครับขออนุญาตครับ นี่ครับอันนี้คือก่อนผ่าตัดนะฮะเห็นไหมฮะจมูกจะแลดูสั้นนะฮะแล้วก็ขาดมิติใบหน้าไปนะฮะแล้วก็มีลักษณะที่เป็น กระดูกหลังเต่าเนี่ยตรงนี้นะเป็นหลังเต่านะฮะเวลาลูบมันจะสะดุดเนาะถูกต้องไหมฮะแต่ปัจจุบันนะฮะโอ้โหเห็นไหมฮะเรียบเนียนมาก เห็นไหมครับว่าจะมี projection ที่ดูสวยงามมากขึ้นนะครับบริเวณตรงปลายจมูกเห็นไหมฮะเป็นมุม 90 เนาะฐานจมูกนะครับได้รับการแก้ไขนะครับให้มีขนาดที่ดูเล็กลงนะครับแล้วก็พี่หมอเนี่ยนะครับบรรจงวางซิลิโคนนะฮะคือต้องบอกว่าซิลิโคนที่คุณหมูใช้นะก็เป็นซิลิโคนตัวท็อปเลยนะครับที่มีความยืดหยุ่นสูงยืดหยุ่นขนาดไหนครับเห็นไหมฮะจับปุ๊บเด้งเลยอันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้การ์ตูนไปนิดนึงคือต้องบอกว่ายืดหยุ่นสูงเนี่ยในที่นี้นะครับเวลาอยู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดการกดทับนะฮะที่กระดูกนะฮะไม่ทำให้แบบกระดูกมันทรุดนะฮะดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเสริมครั้งเดียวจบแน่นอนนะครับเนาะเห็นไหมฮะแล้วที่สำคัญนะครับการที่เราวางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะฮะเห็นไหมครับ ไม่เห็นขอบนะครับแล้วก็ไม่เป็นแท่งนะฮะไม่โปะแน่นอนเหมือนจมูกจริงจะมีแต่คนชมนะฮะว่าจมูกเราอะดูสวยขึ้นไปทำอะไรมาแต่จะไม่รู้อะว่าเราไปทำอะไรมาถ้าเราไม่บอกนะถ้าเราไม่เฉลยนะครับเนาะเห็นไหมฮะองศาทุกอย่าง perfect ละมุนมากเลยนะครับขออนุญาตกลับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่แบบน้องฟุกมาแบบไม่เตรียมตัวเลยนะฮะเนี่ยเมื่อกี้กำลังแบบเช็คความเรียบร้อยอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าเสร็จเรียบร้อยพอดีนะครับสงสัยเขามาตามนะ <laughs> ว่าเคสต่อไปมาแล้วใช่ไหมครับก็เลยเข้ามาดูสักนิดนึงเนาะอ่ะขออนุญาตนะครับเป็นไงครับเมื่อกี้สัมภาษณ์ ก่อนทำแล้วตอนนั้นล่ะรู้สึกยังไงบ้าง ขอทวนนิดนึงรู้สึกกลัวตอนไหนฮะ
รู้สึกกลัวตอนตะไบตอนใส่ซิลิโคนค่ะ
คือตอนนั้นใช่ไหมฮะรู้สึกว่าก่อนทำเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันน่าจะเป็นตอนที่ตะไบกระดูกแน่นอนกับการใส่ซิลิโคนแล้วเป็นไงฮะความเป็นจริงเป็นยังไงอยากแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับฟังนิดนึงฮะ
มันไม่เจ็บแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่ามีอะไร
ตึงๆ
ตึงๆแล้วก็มันจะได้ยินในหัวคือแต่ว่าไม่ได้น่ากลัว
คือจริงๆเนี่ยจะได้ยินเสียงนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่าโดยหลักการแพทย์แล้วเนี่ย หูของเรานะครับสามารถได้ยินเสียงนะครับจากของแข็งหรือจากผ่านอากาศก็ได้นะครับแต่ถามว่าเจ็บไหมก็ไม่เจ็บ
ไม่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะและตอนที่เราจิ้มยาชาเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เจ็บนะคะ
รู้สึกเจ็บบ้างไหมเอา
กดสิวเจ็บกว่า
กดสิวเจ็บกว่าอีกใช่ไหมฮะอันนี้เป็นไงครับระหว่างทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
สบายๆเนาะนะครับติดตามคลินิกเรามานานไหมครับ
6 เดือน
6 เดือนได้เนาะนะครับเพราะเมื่อกี้คุณหมูเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าติดตามมา6 เดือนดูทุกวันเลยใช่ไหมฮะดูไลฟ์ทุกวันเลยใช่ไหมฮะวันนี้ตื่นเต้นไหมครับว่าจะเป็นเจ้าของไลฟ์เองเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> นะครับเนาะแล้วเป็นไงครับทรงที่ได้อะชอบไหมฮะ
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมครับนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้นะคุณหมูนะฮะเดี๋ยวจะได้เป็นนางแบบด้วยนะฮะ นะครับเพราะปกติเนี่ยเขาเป็นช่างกล้องอิสระนะครับต่อไปหมอบอกได้เลยว่านะฮะเดี๋ยวอาจจะแบบมีคนแบบมาทาบทามว่าอุ้ยไปถ่ายแบบให้หน่อยเนาะโอเคครับจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหมครับรู้สึกว่ากับการศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันน่ากลัวอย่างที่คิดไหมครับ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะถ้าเกิดใครมองไว้อยู่ว่าอยากเสริมจมูกหรือว่าอยากทำสวยให้แนะนำให้มาทำเลยเพราะว่ามันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็เราจะสวยขึ้นด้วยนะคะมั่นใจสุดๆไปเลย
อ่าฮะโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณหมูมากเลยนะครับที่เป็นเกียรติที่หมอเนี่ยได้สัมภาษณ์เนาะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าเคสนี้นะครับทำอะไรไปบ้างนะครับเนาะเคสนี้นะครับเป็นงานเสริมใหม่นะครับของคุณหมูนะครับเนาะเคสเนี่ยตอนแรกก็คือเราจะมีไลฟ์ก่อนผ่าตัดอยู่แล้วนะครับก็คือมีปัญหาเรื่องกระดูกค้ำเนื้อน้อยจมูกสั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอดูหน้าตรงเนี่ยก็แกนจมูกก็ดูเอ็นนิดหน่อยด้วยนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนะฮะแก้ไขได้หมดเลยภายในรอบเดียวนะครับไม่ต้องทำถึง open ไม่ต้องทำถึงการปรับโครงสร้างนะครับดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่าย save ได้กันเยอะเลยนะฮะทำทีเดียวจบแน่นอนเคสนี้นะครับคุณหมูเลือกใช้ซิลิโคนที่ดีที่สุดนะครับเขาเป็นช่างกล้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเขาเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างศึกษาอย่างดีเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีสุดให้ตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยซิลิโคนที่ใช้นะครับก็เป็นซิลิโคนที่มี elasticity สูงนะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะครับสามารถอยู่ในร่างกายได้ตลอดชีวิตอันนี้สำคัญนะครับบางคนยังเข้าใจว่าอุ้ยคุณหมอคะเสริมจมูกแล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนกี่รอบนะครับก็ต้องตอบในไลฟ์นี้เลยนะครับว่าทำดีๆนะครับทำทีเดียวจบนะครับของไม่ดีเนี่ยทำแป๊บเดียวก็พังนะครับเนาะอ่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับของคุณหมูก็คือว่าความสูงบริเวณโคนจมูกเนี่ยเราเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งนะครับไม่เยอะนะครับไม่เป็นเส้นตรงซิลิโคนที่เราใช้นะครับ เราวางใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะครับนะฮะให้มีความเรียบเนียนละมุนนะครับไม่เป็นแท่งนะครับไม่เห็นขอบเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะกลับไปบ้านสามารถนอนตะแคงได้นะครับสามารถใส่แว่นได้เลยนะฮะเทคนิคการฉีดยาชาเราจิ้มแค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ชิลๆเนาะนะครับมีการตกแต่งปลายจมูกนะครับให้ปีกจมูกและปลายจมูกเนี่ยมีขนาดที่ดูเล็กลงดูสวยขึ้นนะครับมี projection มีหยดน้ำที่ดูละมุนมากขึ้นด้วยนะครับเนาะทุกอย่าง perfect แน่นอนนะครับมีการปรับฐานให้แกนจมูกตรงด้วยนะครับแล้วก็ฐานจมูกก็ดูเล็กลงด้วยนะครับนะฮะโอเควันนี้นะครับไม่รบกวนคุณหมูแล้วเดี๋ยวให้คุณหมูได้พักผ่อนเนาะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้ได้แชร์ประสบการณ์ทั้งก่อนผ่าตัดทั้งหลังผ่าตัดว่า feeling มันเป็นยังไงบ้างน่ากลัวอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับน่ารักมากเลยค่ะ โอเคครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามโอ้เมื่อกี้ชนอะไร <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันไลฟ์หน้านะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณหมูนะครับนะฮะให้ดูเลยนะฮะตั้งแต่ก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดทันทีเนี่ยนะครับมีความสวยงามขนาดไหนมีความเปลี่ยนแปลงขนาดไหนบ้างนะครับเนาะขอบคุณที่ติดตามนะครับตอนนี้เรามี YouTube Channel แล้วนะครับขออนุญาตนะฮะประชาสัมพันธ์นะครับไป Subscribe กันด้วยนะครับเนาะอ่ะแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้พี่หมอดีมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ